โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม HelloB1 นะครับ ซึ่งผมก็ รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจกับไลค์ที่ผมได้นะครับผมท่านผู้ชมก็ดูไลค์ผมเอาละกันนะครับ ซึ่งผมได้ แปดสิบห้า ไลค์นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ผมไปตีลังกาทำอีท่าไหนถึงได้ แปดสิบห้า ไลค์แบบงงๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับขอ ห้าสิบ ไลค์บวกๆเช่นกันนะครับ เป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่า ฮ่าฮ่าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอ้ยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ SovietZ นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์คู่ขนานกันนะครับเพราะว่ามันมีสองเซิร์ฟเวอร์ในหนึ่งเซิร์ฟเวอร์งงไหมผมก็งงนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ SovietZ ซึ่งจะอยู่ประตูขวานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทะลุประตูเข้าไปเลยนะครับผมท่านผู้ชม อ้าว โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้หยุดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะผมขอล็อกอินแป๊บนึงซึ่งเขาก็ให้ล็อกอินสองครั้งสองครั้งนะผมซึ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์มาก็อย่าลืมไปประตูขวาเป็นเซิร์ฟเวอร์ SovietZ นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็เคยโปรโมทแล้วนะครับผมซึ่งมันสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็มีของตามมาเริ่มหนึ่งด้วยนะครับแต่คนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนที่จะมารับของตาม HelloB1 มานะครับห้าสิบไลค์ซึ่งก็รับได้เลยนะครับผมรับแล้วมันจะได้อะไรเนี่ยอ๋อที่แพ็กยังไม่ได้โหลด โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้แพ็กโหลดเรียบร้อยแล้วนะผมพอดีผมลืมเปิด texture pack นะครับผมก็คือเปิดใช้งาน ซึ่งเราก็สามารถรับของตามมาเราจะช่วย HelloB1 ได้แล้วก็สามารถมารับของฟรีได้นะผมพอดีรีบรีบพูดไปหน่อย ก็สามารถรับของฟรีได้จับแรกเป็นปืนกลร้อยนัดนะครับโอ้โหและไอบีแจกละเอียดเนี่ย ไอบีแจกของโคตรเยอะนะครับคนดูซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใจดีสุดโลกแล้วมั้งดูทรงละ คือเซิร์ฟเวอร์นี้บอกเลยว่าได้แม็กสวยมากเลยนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แถมยัง สาม ดี อีกนะครับคนดูซึ่งใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้เลยนะครับผมแอดมินเซิร์ฟเวอร์ที่ใจดี ซึ่งใครอยากดูคลิปก่อนก็สามารถไปดูได้นะครับสนุกเช่นกันก็ไปดูได้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมกะว่าจะยิงเต็มที่เลยนะครับขี้เกียจรีวิวครับผมรู้แอดมินให้รีวิวต่อแต่ผมขี้เกียจรีวิวโอ้ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการใส่เซ็ตหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นะครับผมซึ่งแอดมินก็ได้ให้ของผมมาเยอะมากเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไรเยอะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมายิงอย่างเดียวเลยนะครับคนดูซึ่งมันมีโปรโมชั่นใหม่ก็คือสิ่งที่ผมใส่อยู่ก็เป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีลูกซองด้วยซึ่งที่ผมจะเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ เปเรโตเฮ้ยปืนหนึ่งพันว่าบัดดี้โอเคท่านผู้ชมซึ่งปืน หนึ่งพัน ผมขอให้เอาลงแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอลงเป็นปืนหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการลง Desert นะครับผมเพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์บอกไว้ให้ผมลง Desert นะครับคนดูอู้ปืนเสียงโคตรดังอะ อย่างรั่น อย่าลืมเปิดกล่องสุ่มเติมจัดไป ไม่ใครวะใครวะไม่รู้เรียบร้อยหัวแตกอุ้ยปืนโคตรแรงไม่ปืนร้อยห้าสิบมันแรงจังวะคนดู แต่ก็ดีละพอดีอยากตบคนพอดี ซึ่งตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟเวอร์สี่สิบเอ็ดคนนะครับเป็น เอฟ ซี รอตบแล้วขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารอไม่รู้ว่า เอฟ ซี ผมเองเว้ยคนดูไม่รู้ว่า เอฟ ซี ผมหรือเปล่ามั่วเหมือนกันแหละอุ้ยอุ้ยทำไมยิงแรงจังวะ เอาเฮ้ย เอา ร้อยห้าสิบแตกพอดีพริบตาโอ้โห เอาใหม่ครับเมื่อกี้พอดีพูดมากไปหน่อยผมขอตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกันนะครับคนดูขอสักคลิปนึงผมจะไม่ค่อยพูดนะครับโอเคคราวนี้ผมก็จะลงเป็นเมืองใหญ่ดีกว่าซึ่ง Desert มันโล่งไปว่าผมไม่ค่อยชอบซึ่งถ้าเล่นลูกซองผมแนะนำให้เล่นแบบตามพวกบ้านอะไรอย่างนี้นะครับคนดู โอเค เมืองใหญ่ก็จะได้คนน้อยหน่อยเพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์สี่สิบเอ็ดคนนะครับซึ่งมีส่วนหนึ่งก็มารอตบผมด้วยนะครับผมแต่ก็น่าจะเยอะอยู่คือ เอฟ ซี ผมเยอะคนดูก็อย่างว่าคนมันแบบคนมีชื่อเสียงครับน้องๆอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นบอสนะครับผมอุ้ยทำไมบอสวิ่งเร็วจังวะเหี้ยโคตรน่ากลัว ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับ อุ้ย อันนี้คือแอดมินนะครับผมสุดใจดีซึ่งแอดมินก็แจกของเยอะนะครับแต่คนในเซิร์ฟเวอร์บอกว่าแอดมินไม่แจกของเลยเมื่อกี้เขายังแจกของเลยผมก็งงคนในเซิร์ฟเวอร์ว่ายิ่งยิงใกล้ยิ่งแรง
There's one they fear.
ลงเมืองใหญ่
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ดูดิดูคนโอ้ยอุ้ยเอาโอ้คนกำลังยิงอยู่ โอ้เมกูแตกใครยิงแล้ว Sentinel อะไรวะปืน Sentinel Dragon what the fuck เฮ้ย โอเคคอนโดซึ่งนี่ตอนนี้ผมก็ใส่เซตห้าสิบอยู่นะครับซึ่งผมก็พูดผิดแล้วนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีแค่ห้าสิบนะครับแต่ผมก็งงว่าทำไมมันมันมีอะไรเนี่ยมันเขียนว่าร้อยห้าสิบเออผมงงว่าแต่ไม่เป็นไรซึ่งคราวนี้ผมลงเมืองใหญ่อีกทีนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า <laughs> ดูเอาไว้ละกันปืนใหญ่ขนาดนี้ต้องแรงโอ้โห มาว่า มาว่ามาว่ามามาว่ามาว่าแต่คู่แต่คู่โอ้โห ปืนนี้แม่งปืนกระจายทำไมวะทำไมเอ้ยเรียบร้อยแตกสวยอุ้ยผมเกือบแตก เรียบร้อยแตก นี่ก็จับไปสามแล้วเหรอโอ้โหมีเสียงน้ำคอมด้วยนะครับเยโคตรเท่แล้วปืนนี้อย่างแรงอ่ะซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้มัน มีสูงสุดแค่เซ็ตห้าสิบนะครับดูแต่ปืนเนี่ยมันมีหลายแขนง หลายขนาด ดูจากปืนความแรงก็ดูจากปืนเราละกันคนดูเพราะว่าปืนผมนี่โคตรใหญ่เลยนะครับอุ้ยเหี้ยเกือบแตก ซึ่งผมเล่นกำลังหน่อยเพราะมันเป็นปืนหนึ่งพันนะครับปืนมันแตกต้องเล่นแบบจุกบ้านจุกบ้านอะไรอย่างงี้นี่แบบแอบๆหน่อยแตกแต่อีกสอง เซสวรรค์ อุ้ยแตกโอ้ ไม่ห้าสิบมันแตกง่ายจังวะโอ้ฮะหนึ่งพันแตกกูลืมไปกูเล่นหนึ่งพัน ก็ทำคอนเทนต์เอาปืนหนึ่งพันยิงซะหน่อยแล้วปืนหนึ่งพันแตกโคตรง่ายเลยอ่ะโอเคผมขอยังไม่สาแก่ใจแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเอาปืน หนึ่งพัน ไปแจกเอ้ยไปยิงนะครับผมไม่ได้เอาไปแจกนะคนดูเดี๋ยวแอดมินจะด่าผมเอานะครับว่าเอ้ยเอาปืน หนึ่งพัน ไปแจกทำไมซึ่งคราวนี้ผมจะทำกับอะไรเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิม อย่างที่เคยทำนะครับแต่ก็จำไม่ได้แล้วผมเคยทำตอนไหน <laughs> โอเคเอาใหม่นะครับคนดูซึ่งคราวนี้ผมไปลงเมืองใหญ่ละเราจะลงแบบเดือดๆเลยลง safe zone สองนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดัก safe ได้อะไรประมาณนั้นนะครับคนดูอาจจะเป็นไปได้ โอเคซึ่ง safe zone สองก็มีให้สุ่มเกิดด้วยจัดไป สุ่มตึกเลยดีกว่า ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีให้ฟาร์มด้วยนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยไม่ใช่เข้าเซิร์ฟเวอร์มาอะไรยิงนะคนดูขยันหน่อยเขาจะเป้าขอร้องแอดมินอย่าเพิ่งประกาศนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยอยากบวกเยอะเท่าไหร่ขอแบบชิวๆแบบเนี้ยแบบแบบเนี้ย แบบแบบเนี้ยแบบนี้ก่อนไม่เอาไม่เอาคนเยอะอุ๊ยขอชิวๆไม่มาอีกแล้ว Sentinel เรียบร้อย ก็ชิวอยู่นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยไม่ตายว่ะ อืม อันนี้คนนี้แม่งมันเล่น step โลดีนะคนดูดูดอกทรงแล้ว เรียบร้อย one shot one kill สุดจัดอะปืนนี้ก็อย่าลืมมาเติมกันนะหนึ่งพันแต่ผมแนะนำไม่เล่นตาม safe zone อะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปเล่นลงเมืองดีเพราะว่ามันแตกง่ายนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีสูงสุดห้าสิบ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเล่นตาม safe เป็นไงดัก safe อะไรอย่างเงี้ยดูดูดู เพราะมันเป็นปืนยิงหนึ่งนัดตายใช่ปะ เดี๋ยวถ้าเรายิงเขาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยดุ้งเลยดุ้งเลยดุ้งเลย เฮ้ยโอ้โห มาไม่บอกไม่ก้าวแตก ชิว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  ซึ่งบอกแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้แจกของเยอะมาก อยู่กับทรงแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ยหนึ่งนัดแตกโอ้โดนหนึ่งพัน loot โอ้โหโดนหนึ่งพัน loot หนึ่งพันโอ้จบแล้วคอนเทนต์ผมไม่ จะตบไก่ตบคนซะหน่อย มาคราวนี้ผมก็มาลองหนึ่งหนึ่งหน่อยละกันลองเชิง มาโอเคคนนี้ก็เล่นเซต Sentinel ซึ่งผมก็เตรียมมาที่เรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเด็กเซิร์ฟเวอร์นี้จะโหดสมชื่อไหมนะครับผม มา สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย โอ้โหชิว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 โอ้โหหนึ่งนัดเตกมามาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคนดูอุ้ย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 มัน one shot นะคนดูก็ระวังกันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอดัก ดัก safe อุ้ยเจ็บอยู่กำแพงเจ็บอยู่ไอ้คนนี้เขาดัก safe ว่าเกินไปอะเปล่า โอ้เขาดัก safe ว่ากลัวเนี่ยกลัวเนี่ยหวั่นนะเนี่ยหวั่นนะเนี่ย โอ้ยแตกโอ้โห กูโดนรู้ดิแล้วรู้สึกว่าคนนี้จะไม่มีเซตนะครับผมแต่ผมพอดีผมเป็นคนที่ใจดีนะครับผมก็จะให้เซตเขาไปยืมหนึ่งหนึ่งหน่อยละกัน มาครับหนึ่งหนึ่งใหม่นะครับหนึ่งหนึ่งใหม่ครับ เฮ้ยเอ้า เฮ้ย โอเคผมนับอยู่นะว่าผมแบบชนะคนในเซิร์ฟเวอร์ไปสองตอนหนึ่งแล้วนะครับดูซึ่งผมขอนับเป็นส่วนรวมเฮ้ยเขากลัวเหรอโอ้กลัวเนี่ยกลัวตัวแตกเนี่ยกลัวขี้แตกเลยอะเจอ HelloB หนึ่งอ่ะกลัวดีกลัวเสียเซตดี เรียบร้อยโอ้โหคือแบบ คือเป็นเพราะอย่างนี้เลยก็เลยแบบไม่มีใครอย่างหนึ่งกับผมเพราะว่าผมมันโหดเกินไป โอเคก็เด็กเซิร์ฟวันนี้ก็โหดใช้ได้แต่ยังเฉยๆว่ะ ระดับ HelloB หนึ่งมันต้องโหดกันนี้ โอ้มีแต่คนหนึ่งรอหนึ่งหนึ่งว่ะ ฉันทำไมต้องรอกันเยอะแยะขนาดนี้ โอ้โหห้องหนึ่งเต็มเอาเฮ้ยกูลงดีเซอร์มาทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วกูจะไปซื้อปืน เฮ้ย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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงผมกูจะไปซื้อปืนโอเคซื้อปืนละมาลูกซองใส่ลง คือเกิดจากการที่ผมลงมาผิดโอ้โหแล้วคนอย่างเยอะคนแม่งอย่างเยอะเออสวย สวยแตกหนึ่ง แตกสาม เรียบร้อยแตกสี่
โอ้ย
กูขอโทษอุ้ยปัญญาไม่ติดปัญญาติดอย่าดีเลยอย่าดีเลย โอ้ยโดนลุม โอ้โหแม่งคนสี่สิบหกคนใครจะไปสู้ได้วะ อ้าวอ้าวอ้าวเอาเฮ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบแตกเกือบแตกไม่ได้เซ็ตปืนมา เออโดนแก๊งซอมบี้ผมไปโดนแก๊งซอมบี้ผมไป เมื่อกี้ปืนซ้ำเกือบแตกนะคนดูเวลาลงก็อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าปืนซ้ำอยู่ในช่องหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ยอุ้ยเกือบแตกอุ้ย เกือบแตกเกือบแตกเล่นมุมเล่นมุม อุ้ยแตกโอ้ เฮ้ยหงุดหงิดเลยว่าแม่งเจออย่างนี้โอ้ยครับท่านผู้ชมครับก็สนุกพอควรนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ SovietZ ก็มาเล่นกันได้นะครับ คนเล่นห้าสิบเอ็ดคนไม่รู้ว่ามันจะเยอะเพราะผมว่าเยอะเพราะเซิร์ฟเวอร์ดีๆนะครับแต่ดูทรงละเซิร์ฟเวอร์ก็เยอะเพราะผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่หล่อแล้วก็เท่ด้วยนะครับแล้วก็เล่นเก่งสุดใน MineZ นะคนดูก็ไม่ค่อยอยากจะคุยก็ดูเอาละกันอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอห้าสิบไลค์บวกๆนะครับผมก็ขอบคุณเซิร์ฟเวอร์มากที่เข้ามารอผมนะครับพอดีวันนี้ ไอมีบอกว่าคนเซิร์ฟเวอร์มารอผมตั้งนานเลยนะครับก็ขอบมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ให้เกินห้าสิบไลค์ด้วยเจอกัน bye ไอ พี ขึ้นมาเลย ลืมส่งขึ้น ไอ พี แล้วก็มาเล่นกันได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye เจอกันครับ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.